สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้กับทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับกับนำแนวทางครับแนวทางตัวเลขงามๆครับ ครับชุดนี้ครับเป็นของเลขมีที่มาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์หานำแน่ครับกดติดตามพร้อมครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับเป็นการโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับชุดเต็มของ ทางเลขมีที่มาล่ะครับเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ เลขมีที่มาเมืองหนองคายเมืองพญานาคพุ่นล่ะครับ เมืองพ่อพญานาคเขาเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับที่เขาไปเบิ่งชุดต่อไปครับมาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะครับ งวดที่แล้ว เลขมีที่มาครับเป็นงวดวันที่สิบหกครับ สำหรับตัวเลขเลขมีที่มาครับเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นไป บนไปล่างเลยครับวิ่งบนวิ่งล่างนะครับเนาะครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับเพิ่นให้มาสาม หกกับสามครับ หกกับสาม ค่ะเด่นหกล่ะครับ ครับงวดที่แล้วเลขที่ออกก็เป็นหก หก หก แล้วก็สอง สามเจ็ดนาะครับเนาะครับก็สามเจ็ด เลขล่างสามเจ็ดครับสำหรับตัวเลขที่ออกบนครับเป็นหกหกสองเลขสามตัวครับ ขาเขาทั้งบนทั้งล่างแหละครับไปทั้งบนทั้งล่างครับสามกามาหกกามาครับ หกมาหลายอยู่ครับหกมาสองตัวครับ ครับสำหรับเพิ่นจับมาเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขกันของเพิ่นก็เป็นหกหกนะครับเด้อครับ เลขมีที่มาครับ งามครับส่วนเอาสองใส่ก็แตกสามตัวคนละครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นซีซีเนาะครับเนาะครับ ซีซีกับหกหกแหละครับสำหรับเลขกันของเพิ่น ครับมาตัวข้างหน้าแหละครับ ครับสำหรับตัวเลขเพิ่นจับคู่เลขสองตัวครับ เพิ่นจับมาให้ครับมีอยู่หกคู่ครับ มีหกหกสามหกสี่หกเจ็ด ครับ หลุดหกสองนะครับเนาะมันออกหกสองอีกตัวหนึ่งครับ สามสี่สามห้าสามสอง สามห้าเพิ่นจับเด่นมาสามห้าครับ หกเพิ่นให้หกสามครับเพิ่นตัวกลมของเพิ่นครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับตัวเลขค่ะมีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ถือว่าที่สุดนี่ก็ถือว่าถือเต็มๆแล้วครับมาเต็มๆเนาะครับเนาะหกกับสามแต่ว่า ครับทั้งบนทั้งล่างแหละครับ ครับสำหรับเลขสามตัวกับสองหกสาม สี่หกสี่ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกหกซะอันนี้ตัวนี้ครับหนึ่งหกหกซะ ก็เป็นสองหกหกครับ <laughs> ครับครับครับว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะครับตัวเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่น ถือว่าเพิ่นมาดีเนาะครับเนาะครับถือว่าเพิ่นเดินมาดีครับครับถือทางครั้งแล้วครับ ครับสำหรับเลขวิ่งของเลขมีที่มาเนี่ยบ่เคยหลุดจักเที่ยเด้อครับ ครับการันตีได้เลยครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ครับ มาเบิ่งงวดวันที่ งวดเป็นงวดวันที่ หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งตุลาเนาะครับเนาะครับสำหรับวันที่หนึ่งตุลาครับตัวเลขเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะซุมื้อนี้ก็ สะดวกสบายครับ เป็นเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ เลข เลขมี ที่มาครับ ครับเมืองหนองคายเนาะครับเนาะครับวงเล็บ เมือง หนองคาย ครับ ก็หลายปีมาแล้วล่ะครับถ้า นับได้ก็เป็นสองปีสามปีแล้วครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้บ่เคยหลุดบ่เคยพลาดครับเลขเพิ่นก็น้อยๆตัวนึงครับ ครับงวดนี้เพิ่นมีบนมีล่างนะครับเด้อครับเพิ่น บ่ได้ไปทั้งบนทั้งล่างครับ ครับสำหรับเลขมีที่มาครับประจำวันที่หนึ่งตุลาครับ เดือน เดือนตุลาล่ะครับหนึ่งตุลา ต่อคอ หกเจ็ดเนาะครับเนาะครับเอา ตัวเลขงามนะครับเด้อครับเอามาตอดมาฝาก เอฟ ซี ครับ อ๋อชุดนี้ ชุดนี้เลขมีที่มาครับเพิ่นให้ไปที่ โอ้เพิ่นให้ไปบนล่างเลยครับเอาเป็นบนล่างครับ เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับบนล่างครับ โทษที่โทษที่นะครับเด้อครับมีบนมีล่างบ่แม่นครับ ตัวนี้บ่แม่นขาทิ่ม ครับโทษโทษโทษหลายๆครับ เพิ่นให้ไปที่บนที่ล่างเลยครับบนล่างเพิ่นมีบนมีล่าง บนล่างครับ ทั้งบนทั้งล่างแหละครับ สำหรับเลขวิ่งครับ วิ่ง วิ่งบนล่างของเพิ่นครับไปที่เจ็ดกับเก้าครับ เจ็ดกับเก้าเด้อครับเด้อครับเอา จับคู่ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่น เพิ่นจับคู่มากครับ มีหนึ่งเจ็ดล่ะครับ เลขจับคู่นะครับเด้อที่นี่ครับเอา มาเบิ่งเลขจับคู่บนล่างครับบนล่างโทษที่ มิกี้เขียนผิดครับ ของเพิ่นบนล่างครับจับคู่ครับจับคู่ที่นี่ครับจับคู่ก็มี หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้า ครับเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่ ตัวสุดท้ายก็แปดเก้าแล้วครับแปดเก้านะครับเนาะครับเนาะ เห็นน้ำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นมีแค่นี้ครับ มีหกคู่ครับ สำหรับบนล่างของเพิ่น ครับเลขสามตัวที่นี่ครับเพิ่นจับมาให้ เพิ่นให้มาสามหางครับมีสามหาง เอาไปสามหางเลยครับเอา เพิ่นให้ไปที่ห้า ห้าหนึ่งเก้า หนึ่ง เก้าสี่ ติดหนึ่งไว้ครับ สี่ สี่เจ็ดห้า ครับ งามคู่ตูเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเลขมีที่มาครับ ทางส่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ จัดไปครับสำหรับผู้มักล่ะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับผู้มักก็จังจัดผู้คัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิง ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ก็บ่หลายตัวล่ะครับ เบิ่งไปนำกันแล้วเนาะครับเนาะ ครับเอามาเบิ่งตัว เน้นๆเพิ่นให้มาก่อนครับ นี่เลขมีที่มา ประจำวันที่หนึ่งนะครับเด้อครับวันที่หนึ่งครับ บนล่างเลยครับ ไปทั้งบนทั้งล่างครับ กลมเด่นไปที่เจ็ดแหละครับ กลมเด่นไปที่เจ็ดนะครับเด้อครับ ก็เป็นเจ็ดเก้าล่ะครับ ตัวเด่นของเพิ่นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าตัวนี้เป็นตัวรองครับหนึ่งเจ็ดเป็นตัวรองครับ เก่งมันกูตัวล่ะครับอยู่นี่เลขสามตัวครับ เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อครับงวดที่แล้วนี่ครับสุยตัวเดียวครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาครับเลขมีที่มาครับ สำหรับชุดนี้เพิ่นให้ไปที่เจ็ดกับเก้าครับ เจ็ดกับเก้าครับล่องเก่าเด้อครับเด้อครับเอา ครับเจ็ดกับเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้า เจ็ดสี่แปดเก้าล่ะครับ แปดเก้านี่เป็นตัวรองอีกตัวหนึ่งเพิ่นเอาเพิ่นฉีดมาจังสี่ครับ ฉีดมาก็บ่ค่อยชัดครับเอาตัวรองนะครับเด้อครับบางเทียบางที่มันสิอาจตัวเก่งของเพิ่น ครับบอกว่าถูกแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับเอาหาเบิ่งครับลอตเตอรี่นะครับเด้อครับ จับไว้ครับสำหรับลอตเตอรี่ครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อครับ ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ